กุ้งมีถุงเท้า2คู่คือ สีดำและสีน้ำตาล มีเสื้อ3ตัวคือ สีแดง สีเขียว และสีเหลือง มีกางเกง3ตัวคือ สีดำ สีขาว และสีน้ำตาล กุ้งจะมีวิธีการแต่งกายต่างกันกี่วิธี โดยไม่ให้สีของถุงเท้าและกางเกงซ้ำกัน มีถุงเท้า2คู่คือ สีดำและสีน้ำตาล มีเสื้อ3ตัวคือ สีแดง สีเขียว และสีเหลือง มีกางเกง3ตัวคือ สีดำ สีขาว และสีน้ำตาล กรณีที่ 1 ถ้าใส่ถุงเท้าสีดำ จะใส่เสื้อได้3ตัว และกางเกง2ตัว ดังนั้นจะได้เท่ากับ3คูณ2เท่ากับ6วิธี จะมีวิธีการแต่งกายดังนี้ วิธีที่ 1 เสื้อแดง กางเกงขาว วิธีที่ 2 เสื้อแดง กางเกงน้ำตาล วิธีที่ 3 เสื้อเขียว กางเกงขาว วิธีที่ 4 เสื้อเขียว กางเกงน้ำตาล วิธีที่ 5 เสื้อเหลือง กางเกงขาว วิธีที่ 6 เสื้อเหลือง กางเกงน้ำตาล กรณีที่ 2 ถ้าใส่ถุงเท้าสีน้ำตาล จะใส่เสื้อได้3ตัว และกางเกง2ตัว ดังนั้นจะได้เท่ากับ3คูณ2เท่ากับ6วิธี ซึ่งจะมีวิธีการแต่งกายดังนี้ วิธีที่ 1 เสื้อแดง กางเกงขาว วิธีที่ 2 เสื้อแดง กางเกงดำ วิธีที่ 3 เสื้อเขียว กางเกงขาว วิธีที่ 4 เสื้อเขียว กางเกงดำ วิธีที่ 5 เสื้อเหลือง กางเกงขาว วิธีที่ 6 เสื้อเหลือง กางเกงดำ เพราะฉะนั้นจะมีวิธีการแต่งกายได้ทั้งหมด6บวก6เท่ากับ12วิธี มีหนังสือคณิตศาสตร์ที่แตกต่างกัน2เล่ม และหนังสือวิทยาศาสตร์ที่แตกต่างกัน2เล่ม ถ้าต้องการจัดหนังสือทั้ง4เล่มเป็นแถวยาว โดยให้หนังสือวิชาเดียวกันอยู่ติดกัน จะจัดได้กี่วิธี หนังสือวิชาเดียวกันอยู่ติดกัน จะได้เท่ากับ 2 factorial วิธี ภายในแต่ละวิชาสามารถสลับกันเองได้ 2 factorial วิธี ซึ่งจะมีวิธีจัดดังนี้ วิธีที่ 1 วิธีที่ 2 วิธีที่ 3 วิธีที่ 4 วิธีที่ 5 วิธีที่ 6 วิธีที่ 7 วิธีที่ 8 เพราะฉะนั้นจะจัดโดยให้หนังสือวิชาเดียวกันอยู่ติดกันได้2 factorial คูณ2 factorial คูณ2 factorial เท่ากับ 8 วิธี มีคน 4 คน เป็นผู้ชาย 2 คน คือ ชาญ และแชร์ ผู้หญิง 2 คนคือ กิฟ และกลอย มายืนเรียงกัน โดยเพศเดียวกันห้ามยืนติดกัน จะมีวิธียืนได้กี่วิธี ผู้ชายสามารถยืนได้เท่ากับ2 factorial วิธี ผู้หญิงสามารถยืนได้เท่ากับ2 factorial วิธี และผู้ชายสามารถยืนนำผู้หญิง หรือผู้หญิงยืนนำก็ได้อีก2 factorial วิธี จะมีวิธียืนดังนี้ วิธีที่ 1 วิธีที่ 2 วิธีที่ 3 วิธีที่ 4 วิธีที่ 5 วิธีที่ 6 วิธีที่ 7 วิธีที่ 8 เพราะฉะนั้นจะมีวิธียืนโดยเพศเดียวกันห้ามอยู่ติดกันได้เท่ากับ2 factorial คูณ2 factorial คูณ2 factorial เท่ากับ 8 วิธี นางฟ้า 4 องค์คือ A B C และ D ยืนเข้าแถวเป็นแนวตรง และกำหนดให้ A ยืนอยู่ซ้ายมือของ B เสมอ จะเข้าแถวได้ทั้งหมดกี่วิธี เนื่องจาก A ต้องยืนอยู่ซ้ายมือของ B เสมอ ดังนั้นจึงไม่เกิดการสลับที่กันของ A และ B เปรียบเหมือนว่า A และ B เป็นของซ้ำกัน จากสูตร x เท่ากับ x ส่วนด้วย n 1 factorial n 2 factorial n 3 factorial ไปเรื่อยๆ จนถึง nk factorial เมื่อ n เท่ากับ n 1บวก n 2บวก n 3บวกไปเรื่อยๆ จนถึง nk ดังนั้น นางฟ้า 4 องค์จะยืนแถวเป็นแนวตรง โดย A ยืนอยู่ซ้ายมือของ B เสมอ ได้เท่ากับ4 factorial ส่วนด้วย2 factorial จะเท่ากับ 12 วิธี ซึ่งมีวิธียืนดังนี้ วิธีที่ 1 วิธีที่ 2 วิธีที่ 3 วิธีที่ 4 วิธีที่ 5 วิธีที่ 6 วิธีที่ 7 วิธีที่ 8 วิธีที่ 9 วิธีที่ 10 วิธีที่ 11 วิธีที่ 12 เพราะฉะนั้น นางฟ้าทั้ง 4 จะเข้าแถวได้ทั้งหมด 12 วิธี อุ๋งจัดวางไข่ดาว1ฟอง กุ้ง1ตัว คุกกี้1ชิ้น และโดนัท1ชิ้น ขนมปังอีก1ก้อน อุ๋งจะสามารถวางเรียงบนจานกลมได้กี่วิธี เมื่อกุ้งกับคุกกี้วางติดกันเสมอ การให้ของติดกันเสมอให้คิดเป็นสิ่งเดียว จะเท่ากับว่ามีของทั้งหมด4สิ่ง จากสูตรการเรียงสับเปลี่ยนแบบวงกลม เท่ากับ n ลบ1ทั้งหมด factorial เพราะฉะนั้นจะมีสิ่งของทั้งหมดเท่ากับ4ลบ1ทั้งหมด factorial กุ้งและคุกกี้สามารถสลับกันเองได้2 factorial วิธี จะได้4ลบ1ทั้งหมด factorial คูณ2 factorial เท่ากับ3 factorial คูณ2 factorial จะได้12วิธี ซึ่งมีวิธีจัดเรียงดังนี้ วิธีที่1 วิธีที่2วิธีที่3วิธีที่4วิธีที่5วิธีที่6วิธีที่7วิธีที่8วิธีที่9วิธีที่10วิธีที่11วิธีที่12เพราะฉะนั้น อุ๋งจะสามารถวางเรียงบนจานกลมได้เท่ากับ12วิธี เรียงสัตว์ 5 ตัวให้อยู่รอบวงกลม ในจำนวนนี้มีกระต่ายและเต่าอยู่ด้วย จะมีวิธีจัดสัตว์เหล่านี้ได้กี่วิธี ถ้าไม่ต้องการให้กระต่ายและเต่าอยู่ติดกัน เต่า เพนกวิน กระต่าย หมู สุนัข จากการเรียงสับเปลี่ยนแบบวงกลม เท่ากับ n ลบ1ทั้งหมด factorial สัตว์ 5 ตัวนำมาเรียงเป็นวงกลมได้เท่ากับ5ลบ1ทั้งหมด factorial เพราะฉะนั้นจะได้เท่ากับ4 factorial วิธี เมื่อคิดให้กระต่ายและเต่าอยู่ติดกัน จะได้4ลบ1ทั้งหมด factorial เท่ากับ3 factorial กระต่ายกับเต่าสามารถสลับกันเองได้ คิดเป็น2 factorial เพราะฉะนั้นกระต่ายกับเต่าสามารถยืนติดกันได้3 factorial คูณ2 factorial วิธี โจทย์ต้องการว่าไม่ให้นั่งติดกัน จะคิดได้จากทั้งหมดลบติดกัน จะได้เท่ากับ4 factorial ลบ3 factorial คูณ2 factorial จะได้เท่ากับ 12 วิธี ซึ่งมีวิธีจัดเรียงดังนี้ วิธีที่ 1 วิธีที่ 2 วิธีที่ 3 วิธีที่ 4 วิธีที่ 5 วิธีที่ 6 วิธีที่ 7 วิธีที่ 8 วิธีที่ 9 วิธีที่ 10 วิธีที่ 11 วิธีที่ 12 เพราะฉะนั้นจะมีวิธีจัดสัตว์เหล่านี้ได้ทั้งหมด 12 วิธี แบ่งดินสอ 6 แท่ง สีต่างๆกันเป็น 3 กลุ่ม กลุ่มละเท่าๆกัน จงหาจำนวนวิธีจัดดินสอเหล่านี้ ในการแบ่งของ n สิ่งที่แตกต่างกันออกเป็น k กลุ่ม กลุ่มละ n 1 สิ่ง n 2 สิ่ง ไปเรื่อยๆจนถึง nk สิ่ง ในกรณีที่ n 1เท่ากับ n 2เท่ากับ n 3ไปเรื่อยๆจนถึง nk สิ่ง เมื่อแบ่งเท่าๆกัน จะได้เท่ากับ n factorial ส่วนด้วย n 1 factorial n 2 factorial ไปเรื่อยๆจนถึง nk factorial คูณด้วย k factorial เท่ากับ 6 factorial ส่วนด้วย2 factorial คูณ2 factorial คูณ2 factorial และคูณ3 factorial ซึ่ง2 factorial นั้นมาจากการแบ่งดินสอ 6 แท่งออกเป็น 3 กลุ่ม จะแบ่งได้ 2 ส่วนเท่าๆกัน และ3 factorial ก็คือแบ่งได้ 3 กลุ่มนั่นเอง เพราะฉะนั้นจะได้เท่ากับ 15 วิธี ซึ่งมีวิธีเรียงดังนี้ วิธีที่ 1 วิธีที่ 2 วิธีที่ 3 วิธีที่ 4 วิธีที่ 5 วิธีที่ 6 วิธีที่ 7 วิธีที่ 8 วิธีที่ 9 วิธีที่ 10 วิธีที่ 11 วิธีที่ 12 วิธีที่ 13 วิธีที่ 14 วิธีที่ 15 เพราะฉะนั้นจะสามารถจัด 12 ได้ 15 วิธีดังนี้ มีลูกบอลเหมือนกัน 6 ลูก ต้องการแบ่งให้ A B และ C ทั้งหมด โดยให้แต่ละคนได้รับลูกบอลอย่างน้อย 1 ลูก จะแบ่งได้กี่วิธี แทนลูกบอล 6 ลูกเป็นลูกบอล และต้องใช้บาร์ทั้งหมด 2 แท่ง เพื่อแบ่งกลุ่มออกให้ได้เป็น 3 กลุ่ม จะได้ว่าลูกบอล 6 ลูก จะมีช่องว่างระหว่างลูกบอล 5 ช่อง และมีบาร์ 2 แท่งเป็นตัวแบ่งกลุ่ม เลือก 2 ที่เพื่อที่จะวางบาร์จากช่องว่าง 5 ช่อง ทำได้ทั้งหมด C52 จากสูตรการจัดหมู่ CNR เท่ากับ n factorial ส่วนด้วย n ลบ r ทั้งหมด factorial คูณ r factorial เท่ากับ 5 factorial ส่วนด้วย5ลบ2ทั้งหมด factorial คูณ2 factorial จะได้ทั้งหมด 10 วิธี วิธีที่ 1 วิธีที่ 2 วิธีที่ 3 วิธีที่ 4 วิธีที่ 5 วิธีที่ 6 วิธีที่ 7 วิธีที่ 8 วิธีที่ 9 วิธีที่ 10 เพราะฉะนั้นจะแบ่งได้ทั้งหมด 10 วิธี จงหาพจน์ที่ 5 ของการกระจาย 3x บวก y ทั้งหมดยกกำลัง 10 จากสูตร t r บวก 1 เท่ากับ n เลือก r คูณ a ยกกำลัง n ลบ r คูณ b ยกกำลัง r เพราะฉะนั้น r จะได้เท่ากับ 4 จะได้ t 5เท่ากับ 10 เลือก 4 คูณด้วย 3x ทั้งหมดยกกำลัง 10 ลบ 4 คูณด้วย y ยกกำลัง 4 t 5เท่ากับ 10 เลือก 4 คูณ 3x ทั้งหมดยกกำลัง 6 คูณ y ยกกำลัง 4 เพราะฉะนั้น t 5จะเท่ากับ 10 เลือก 4 คูณ 3 ยกกำลัง 6 คูณ x ยกกำลัง 6 คูณ y ยกกำลัง 4 ถ้าครอบครัวหนึ่งต้องการมีบุตรเพียงสองคน ความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ที่ครอบครัวนั้นจะมีบุตรชายอย่างน้อยหนึ่งคน เท่ากับเท่าใด บุตรชาย บุตรหญิง NS แทนจำนวนสมาชิกของ Sample Space S ซึ่งประกอบด้วยสมาชิกที่มีโอกาสเกิดขึ้นได้เท่าๆกัน NE แทนจำนวนสมาชิกของเหตุการณ์ E ซึ่งเป็นสับเซตของ S PE แทนความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ E ซึ่งมีสูตรในการคิดดังนี้ PE เท่ากับ NE ส่วน NS S เท่ากับ ชายชาย ชายหญิง หญิงชาย หญิงหญิง เพราะฉะนั้น NS เท่ากับ 4 E เท่ากับ ชายชาย ชายหญิง หญิงชาย จากโจทย์มีชายอย่างน้อยหนึ่งคน เพราะฉะนั้นมีชายคนเดียวก็ถือว่าเป็นอย่างน้อย NE จะเท่ากับ 3 จากสูตร PE เท่ากับ NE ส่วน NS จะได้เท่ากับ 3 ส่วน 4 เพราะฉะนั้นความน่าจะเป็นที่ครอบครัวมีบุตรชายอย่างน้อยหนึ่งคนเท่ากับ 3 ส่วน 4 ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ